นี่คือประตูสู่เมืองลับแลที่มนุษย์ยุคเราปัจจุบันสามารถเข้าถึงและมาเยือนที่นี่ได้โดยง่ายที่สุด ทางเชื่อมสู่ประตูมิติที่ได้ถูกปิดตายด้วยอาคมแห่งพราหมณ์วิชาลับที่ได้สูญหายไปนับพันปี ทางเดินของปากถ้ำแห่งนี้จะพาเราไปสู่หมู่บ้านลึกลับ ลับแล บังบด สมัยวัฒนธรรมทวารวดี เมื่อครั้งนครคูบัว แห่งลุ่มแม่น้ำแม่กลอง อายุราว หนึ่งพันห้าร้อย ปีก่อน และนี่คือถ้ำฝาโถ แห่งเทือกเขาโบราณศักดิ์สิทธิ์ อุทยานหินเขางู เมืองราชบุรี วันก่อนมีน้องคนหนึ่ง แชทมาเล่ากับผมว่าได้มีโอกาสไปนั่งสมาธิภายในถ้ำฝาโถแห่งนี้ ที่ผนังถ้ำเต็มไปด้วยภาพสลักของพระพุทธเจ้าเข้าปรินิพพานที่เก่าแก่ที่สุดในดินแดนสยาม ระหว่างที่ทำสมาธิอยู่ จู่ๆก็เห็นภาพตัวเอง แต่งกายเป็นชุดพราหมณ์ ออกมาจากปลายถ้ำด้วยสีหน้าที่กำลังเศร้าใจ ส่วนตนเองก็เกิดร้องไห้ขึ้นมาทันที เมื่อรับรู้ได้ว่า นั่นคืออดีตของตนเอง ซึ่งเคยเป็นพราหมณ์ตนนั้นมาก่อน และกำลังจะทำพิธีอะไรบางอย่าง เพื่อปิดปลายทางของถ้ำแห่งนี้ ซึ่งมองทะลุเข้าไป มองเห็นท้องฟ้าอีกฝั่งหนึ่ง และเห็นผู้คนกลุ่มหนึ่งสมัยยุคโบราณ ที่กำลังเฝ้ามองดูพิธีปิดถ้ำแห่งนี้ ทันทีที่ร่ายมนต์จบ ผนังถ้ำด้านบนก็ได้ถล่มลงมาปิดปลายทางของถ้ำ น้องก็ตกใจออกจากสมาธิทันที พอได้ฟังจบผมก็เกิดขนลุกวาบไปทั้งตัว และรู้สึกได้ถึงความจริงใจของผู้เล่า ผมจึงถามกลับไปว่า น้องเคยได้ยินเรื่องราวของตำนานเมืองลับแล ณสถานที่แห่งนี้มาก่อนหรือเปล่า น้องก็ตอบว่าไม่รู้เลยครับพี่ งั้นพี่จะเล่าเรื่องราวคร่าวๆให้ฟัง ย้อนกลับไปในยุคสมัยที่ความเจริญยังมาไม่ถึงในพื้นที่แห่งนี้ มีเรื่องเล่าของชาวท้องถิ่นถึงการไปมาหาสู่กันระหว่างชาวลับแลและชาวชนบทแห่งนี้ แต่แล้วก็ต้องเกิดความขัดแย้งด้วยความแตกต่างระหว่างชาวบางบทและชาวโลกภายนอก อันเนื่องมาจากภูมิจิตและศีลที่สูงและความหยาบช้าของชาวโลกภายนอกที่ต่างกันมากเกินไป ในที่สุดประตูระหว่างเมืองมนุษย์และเมืองลับแลก็ได้ถูกปิดตัวลงอย่างถาวรด้วยเหตุผลหลายๆประการที่ยังคงเป็นปริศนาในใจซึ่งเราก็มิอาจทราบได้ เหลือไว้แค่เพียงตำนานให้เล่าต่อๆกันผ่านกาลเวลาได้ถูกลบลืมไปในยุคสมัยปัจจุบันที่เทคโนโลยีก้าวหน้าไปสู่การพัฒนา เอ ไอ อย่างสูงสุดแต่ชาวเมืองลับแลยังคงดำเนินชีวิตของเขาต่อไป ราวกับทุกอย่างยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปมากนัก และการมีตัวตนอยู่จริงของพวกเขาเหล่านั้น ก็ยังผ่านการรับรู้ของผู้คนในยุคปัจจุบัน แต่จะสัมผัสได้เฉพาะผู้มีบุญหรือที่มีจิตละเอียดเท่านั้น และนี่คือเรื่องราวของชาวลับแลบางบท แห่งเทือกเขาศักดิ์สิทธิ์อุทยานหินเขางู เมืองราชบุรี